จ้ะเพื่อนๆยายมาร้อย มาลัยดอกลีลาวดี หอมจ้ะเพื่อนๆค่ะหอม หอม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  สีชมพูก็หอมค่ะ หอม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  ยายจะ ร้อย มาลัย คล้องคอ เทศกาลสงกรานต์นะคะ เพื่อนๆ ยายก็ทำไป <laughs> ยายก็ว่าสวยดีทั้งหอมด้วย ก็ร้อยบ่ยากหรอกจ้ะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ลีลาวดี ดอกไม้ไทยๆเรานะคะ โอ้ยนี่ชมพูมันงามทั้งงามทั้งหอมจริงๆนะ สีแสดด้วยจ้ะเพื่อนๆ สีแสดอันนี้แสด อันนี้เหลือง มีหมดทุกสีค่ะ ยายก็ ร้อย ของคอ เทศกาลสงกรานต์วันนี้วันครอบครัวนะคะเพื่อนๆ ให้หมู่ให้พวกยายมีความสุขนะคะ1 ปีมี1 ครั้ง เทศกาลสงกรานต์ วันนี้เป็นวันครอบครัวนะคะ บางครอบครัวก็ไม่ครบหรอก เพราะว่าบางคนก็บ่มา จากต่างถิ่นจากไปทำงานนะคะ บางครอบครัวก็มาครบ เราก็จัดฉลองกันในบ้านนี่แหละ เป็นวันครอบครัวไปทำบุญ ไปเที่ยว เนาะค่ะ เป็นประเพณีของไทยเราเนาะ สวยไหมล่ะคะเพื่อนๆ ดอกไม้ยายเยอะเมื่อวานนี้ เพื่อนๆมาขอ ถ่ายคลิปดอกไม้สวนลีลาวดีของยาย <laughs> ได้เลย ชมดอกไม้ก็มีพลังบวกนะคะ พ่อใหญ่วันนี้สั่งดอกไม้มาอีก3 ชุด <laughs> ชอบดอกไม้อย่างน้อยก็เป็นพลังมีพลังบวกนะคะเพื่อนๆไม้ ค่ะ สวยไหมคะ นี่จ้า สวยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ขอบคุณมากที่ชมคลิปนะคะ ร้อยมาลัยคล้องคอเนื่องในวันสงกรานต์นะคะ เพื่อนๆ ขอให้มีความสุขนะคะ ในวันสงกรานต์วันครอบครัวนะคะ อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ